จะย้ายออกแล้วหยุดทำสงครามเถอะนะ
ผมขอบคุณมาก ที่ผ่านมาแม่เมตตาต่อผมและครอบครัว ให้เราสามคนพ่อแม่ลูกพักอยู่ที่นี่
พวกนายมาดูแลฉันมากกว่า
2 ปีนี้ผมประหยัดค่าเช่าบ้านได้เยอะเลย
ช่วยไม่ได้รีบร้อนจะย้ายกันเองนี่ ความจริงซื้อบ้านดีกว่าเช่าบ้าน
ผมกับโยโย่ไม่ใช่คนประเภทที่อยากมีรถมีบ้าน ขอแค่3 คนพ่อแม่ลูกมีโลกเป็นของตัวเอง
ไม่ลองดูสักหน่อยจะรู้ได้ยังไง ไม่ต้องเกรงใจฉันหรอก จะย้ายก็ย้ายอย่างมีความสุข
คุณแม่ค่าใช้จ่ายนี่แม่เก็บไว้เถอะ
ย้ายบ้านต้องใช้เงินเยอะ
พ่อกับแม่เอาเงินเกษียณไปโปะค่าบ้าน ก็เหลือไม่เท่าไหร่
บ้านหลังนี้ผ่อนหมดแล้วเรามีเงินบำนาญกินบวกกับคุณพ่อมีเงินเดือนรปภ.พอใช้แล้ว
ผมซาบซึ้งมากที่มีแม่ดีๆอย่างคุณ ถือซะว่าให้ผมตอบแทนบุญคุณเถอะ
ฉันรู้ว่านายมีศักดิ์ศรี ความหมายก็คือถ้าฉันบอกว่าต่อไปนายไม่ต้องให้ฉันอีกนายก็คงไม่ยอม
ในที่สุดเราก็เข้าใจกันแล้วกัน
งั้นก็ให้เป็นพิธีแค่ 2,000 ที่เหลือให้โยโย่
ขอบคุณครับแม่
ถ้าจะตอบแทนฉัน ก็อย่าทำให้ลูกสาวที่ฉันรักต้องเสียใจ
โยโย่ถงถงเป็นชีวิตของผม ผมไม่ยอมให้พวกเขาลำบากหรอก
พูดแล้วต้องทำให้ได้
唯有你，竟可以这样美，如天空。